กราบสวัสดีครับพี่น้องกัลยาณมิตร บ้องปลายสุขูสุขคนครับ พบกับบ่าวมหาเชฟครับพี่น้องในเสวนาในผ้าเข่าอ่ะ มื้อนี้เป็นมื้อกักตัววันที่หกแล้วครับพี่น้องโอ้มีหยังแซ่บๆพี่น้องแม่เนาะ ข้าเจ้าหาว่าหยังแนวอยากแล้วกินมาให้กินพี่น้อง โอ้ยแม่นอีหยังเนาะข้อยอยากกินแล้วเด้ส้มตำหกมื้อแล้วเนาะบ่ได้กิน ข้อยก็อยากแล้วเด้สั่งบ่ให้ข้อยกินแท้ ตัวสิได้แม่เพิ่งหกมื้อครับบ่ทันถึงอาทิตย์ครับมื้ออื่นก็อาทิตย์หนึ่งพอดีแล้ว วันที่หกโอ้ยน่าอยากน่ากินเนาะ มาที่กินตำบักหุ่งกินบักสวมบักแซ่บบ่ได้กินแล้ว บ้านเฮาบ่อยากกลับมาแล้วมีแต่ข่าวหลายๆเนาะ ข้อยกลับมาหยังเนาะช่วงนี้เนาะว่ากินอันนี้ก่อนครับ อันนี้ก็ ปลาครับอันนี้ปลา อันนี้ก็ ปลา ปลาเจอปลาพอดี อืมอืมเขาทายอยู่เลยกินเขาวได้พี่น้องหิวครับมันเนี่ย ทั้งเสวนากัน หิวหิวหิวซะแล้ว มันก็สิเป็นจั่งซี้แหล้วยามหิวแห้ง ต้องหาแนวอยากแนวกินก่อนครับ ข้าวเที่ยงช่วงบ่ายๆคือเก่าครับพี่น้อง ข้าวกับน้ำปลานี่แซ่บเลยเนาะ แม่นบ่ล่ะ อืม สวัสดีวันหวยออกครับพี่น้อง เหลือเวลาอีก เมื่อกี้ชั่วโมงครับ อีกสองชั่วโมงครับ ผู้ใดที่เป็นเศรษฐีใหม่ก็ยินดีล่วงหน้าเด้อครับ สำหรับงวดนี้บ่ได้ซื้อครับ เลยบ่มีสิทธิ์ลุ้นนำเขาเจ้า งดมาหลายมื้อแล้วครับ ตั้งแต่หวยแม่น้ำหนึ่งอันเนาะครับเนาะ เลยงดไว้ก่อนครับ อันหาหม่องซื้อบ่ได้ <laughs> บ่แนะนำให้เล่นนะครับทุกผมก็บ่เล่น กินข้าวก่อน บรรยากาศมื้อนี้แดดร้อนคักขนาดโอ้ปลาปลาปลา สองสามมื้อแรกก็ทรงแซ่บอยู่ดอกครับ ไปมาบ่ได้กินส้มตำครับ อันนี้ก็ปลาโดรีครับ อันนี้ก็ ปลาเหมือนกัน พนักงานว่าเดี๋ยวนี้หมูเป็นโรคเนี่ย กินปลาไปก่อน กับไก่ อืม แซ่บอยู่เด้อล่ะครับพี่น้อง อืม จะว่ากันเด้อแซ่บเพื่อนเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณ ที่การุณเป็นแรงใจ กินข้าว ไปนำอยากร้องเพลงไปนำเนาะพี่น้อง ผู้หญิงคันกินข้าวไปนำร้องเพลงไปนำเพิ่นว่ามันสิได้ผัวเฒ่าครับ ผัวเฒ่าว่าเป็นหยังขอให้รวยว่าซั่นเพิ่นว่า เนาะ ผู้ชายคือกันได้เมียเฒ่า เมียเฒ่าก็บ่เป็นหยังคือกันครับว่าแต่รวย เพราะช่วงนี้เอารวยไปก่อน หากินยากครับ แต่ผมมานี่ได้ หกมื้อ กักตัวนี่ครับ ยอมรับเลยเลยว่าครับสุดทรมานเนาะ สงสารพ่อแม่พี่น้องครับ หาอยู่หาอยากหาจะได้มาอยู่นี่กับฟังไปข่าวเสมอกับโอ้ย แง่แง่ลบ ล่าสุดครับพี่น้องล่าสุด ผมยินดีว่ากักตัวแล้วสิไปพักอยู่บ้านนั่นดีๆสนุกว่า ล่าสุดคนอยู่บ้านก็ติดโควิดครับพี่น้องโอ้ย ยากไปไสก็ยากว่ะเนี่ย เด็กน้อยผู้ปกครอง จากกรุงเทพไป ไปติดโควิดให้ลูกอีกว่ะเนี่ย เฮ็ดให้นักเรียนปิดโรงเรียนครับพากันกักตัวบ่โรงเรียนบ่ทันมีไผรู้เนาะครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้ยินว่ารถบัสคันนั้นก็ ติดเบิดรถแล้วครับ บ้านนี้ผมก็ยังคิดอยู่ว่าผมกักตัวแล้วแล้วนี่สิกลับบ้านด้วยวิธีใดนั่นแหล้ว สิไปรถประจำทางก็เสี่ยง คันบ่ไปอยู่นี่ก็จักสิไปพักอยู่ไสครับบ่มีเงิน หม้องพักเนาะ ก็รอว่า ได้งานใหม่นะครับพี่น้อง หม้องเก่าก็โอเคอยู่ครับ แต่ว่าเราก็อยากลองมาสิ่งบางสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วโอ้เจอวิกฤตคันบ่ได้งานก็ข้อยก็ อุกอั่งเอาคือกันแหล้ว มาอยู่ส่ำนี้ก็ใช้เงินเบิดหลายแล้วคือกันครับ ประเทศไทย วัคซีนก็ยังบ่ชัดเจนอยู่ ตั้งเป้าเท่านั้นเท่านี้เฮ็ดบ่ได้จักอย่างจักสิว่าจั่งใด มาตรการอิหยังก็โอ้เบิ่งแล้ว หนหวยแทนพี่น้องพี่พ่อแม่พี่น้อง หนหวยเราก็เฮ็ดหยังบ่ได้ครับนี่มันสำคัญ เข้าใจกันอยู่เนาะครับเนาะ บ่มักปานใดก็ได้ นั่นคือเก่า สมัยนี้แล้วแต่เวรแต่กรรมไปซั่นล่ะพี่น้อง แล้วแต่เวรแต่กรรม มันสิเกิดขึ้นเนาะ อืม เบิดอีหลีครับพี่น้อง ใจได้อยู่ขอบคุณนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนครับ ที่ดูแลกันมาอย่างดีนะครับให้กำลังใจทุกคนนะครับ สำคัญคือ ตัวผมเองผมก็ให้กำลังใจขวางกันครับ สู้ไปในทางไหน อืม ไม่ได้กินโดนกับแซ่บด้วยครับ <coughs> ชิ้นปลาทอด ล่าสุดอ่านข่าวจักหน่อยครับพี่น้อง ศรีบุญเรืองอาจล็อกดาวน์เนาะ คือวางสั่นว่าไหมเนาะ <coughs> ส่วนสีชมพูนั้นล็อกดาวน์รอติดตามต่อไปนะสั่งปิดโรงเรียนทุกแห่ง ตายตายตายพอจะไปใช้ได้ไหม แล้วเพิ่มล็อกดาวน์แล้วกรุงเทพ ขันล็อกดาวน์ว่ามีหม่องอยู่แล้วครับ บ่มีหม่องอยู่ครับ ให้กักตัวแล้วแล้วให้ข่อยไปอยู่ให้อยู่หน้าอยู่ทงสักวันครับ อยู่บ่ได้ค่าใช้จ่ายแพงกว่าพี่น้องกรุงเทพ กลับมาครั้งเดียวใช้เงินเป็นแสนครับใส่เหรียญนี่สิเนี่ย เพราะมันใส่เหรียญนะครับใส่น่าจำเป็นเนี่ยครับ มัน ค่าใช้จ่ายมันแพงเนาะ ค่าตั๋วค่ากักตัวเนี่ยครับ ปาไปเครื่องแสนแล้ว ได้ปะเนี่ยเขาจะซื้อนั่นซื้อนี้ ให้พี่ให้น้อง แจกพี่แจกน้องเนี่ย ให้พ่อให้แม่ให้น้องให้นุ่ง เตรียมไว้ครับ ต้องเป็นแสนครับ เอากินบักแตงโมกันครับ ดับกระหายคลายร้อนจักหน่อยก่อน อืม อยากฉีดด้วยกันครับวัคซีนถ้าผมสิหาทางใดฉีดครับ มาตรการเจ้าหน้าที่มามาแจ้ง ครับผู้ใดอยากฉีดจังซั่นจังซี่ก็ มาบวกกันนะครับกินบักแตงโมนะครับสำหรับหนึ่งล้านคนที่เข้ามาครับ ครับสวัสดีนะครับทุกท่าน กินข้าวเที่ยงช่วงบ่ายๆครับ <coughs> ตั้งแต่กลับเข้ามานะครับ หาคิดทุกวัน เรื่องปวดหัวทุกวันเลยโอ้ก็ยังชั่วกินบักแตงโมแล้วมานั่งคุ้นคิดอยู่จะทำยังไงต่อไปเอาไปนอนคิดก่อนพี่น้องอิ่มหรอครับอ่ามีข่าวดีมาบอกแล้วครับเนาะพี่น้องสำหรับคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงนะครับเก็บบ่อยู่แล้วว่ามีเงินให้เก็บเนาะเก็บเงินบ่อยู่ก็มาออมทองครับพี่น้องออมวันละไม่จำกัดนะครับขั้นต่ำแค่ออมหลักร้อยครับเปิดบิลสองร้อยครับออมไปออมไปครับราคาทองเท่าใดมือปิดยอดเปิดบิลก็รับทองไปนะครับไม่จำกัดนะครับหารายได้ในช่วงนี้ครับใครอยากออมก็ออมแล้วมีรายได้ออมแล้วก็มีทองไว้คุณใช้จ่ายในยามจำเป็นออมไปออมมาเป็นได้สิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทเอาไปมากครับมีทองไปแต่เจ็บย่ำฉุกเฉินน้ำนั่นน้ำนี่น้ำนั่นน้ำนี่มากนะครับก็ทักกันเข้ามานะครับหรือใครอยากมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้เนาะทักกันเข้ามาเด้อพี่น้องจะออมทองหรือว่าอยากมีของดีไปใส่ก็ทักกันเข้ามาครับขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงครับบ่าวมหาเชฟลาพี่ลาน้องแล้วขอบคุณที่ติดตามครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ